ก็ ช่างเป็นวิวที่สวยงามเหลือเกินนะผู้ชม ก็ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Never Done นะสำหรับเกม Stranded Deep อีกรอบนะ เพราะฉะนั้นผู้ชมก็สงสัยเลยผมมีบ้านนะ เพราะว่าผม ขี้ เพราะผม พยายามข้าม tutorial นะ ผมพยายามเล่นให้มันจบ tutorial นะ ผมก็มาจบวันที่หกพอดีนะ ก็จะมี water collector นะ shelter ก็ไปแล้วนะ ก็นี่มาจากของรอบๆเนี่ยฮะ แล้วก็ แพยางผมก็ลอยไปไกลผมต้อง ต้องทำไอ้นี่ ต้อง craft raft นะฮะ ก็จะได้สามารถออกทะเลได้อีกรอบนะ นี่ก็มีตู้คอนเทนเนอร์ก็ไม่มีอะไรนะแล้วทุกที่ผมก็สำรวจดูหมดแล้วนะฮะ ก็ตอนนี้มี หมู่บ้านปลาดาวนะ ผมจะไม่มีมาไปเหยียบมันอีกแล้วนะฮะ คือรอบว่าที่ผมเหยียบเนี่ยผมก็ตายไปแล้วนะ คือว่าผมไม่รอดแล้วล่ะฮะ เพราะผมตายไปแล้วนะผู้ชม
อาบน้ำมาเรียบร้อย
มา นะ ผมก็เอาผมจะเอาต้นยุคค่าออกนะ แล้วก็เอาเปลี่ยนเป็นต้น ขอโทษนะฮะพอดีว่าน้องผมมากวนนิดนึงนะ โอ้โหร้อนนะ ร้อนร้อน เอฟ พี เอฟ หมด หิวน้ำอ่ะ มีน้ำไหม มีน้ำไหม น้ำ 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 ไม่มีน้ำ เอ้ย น้ำ เขาร้อนนะฮะ ใช่มันร้อน แถวนี้มันร้อน ร้อนแรงเนี่ย ตอนนี้ผมก็ตัดต้นไม้ไปบนต้นเกาะแทบจะแห้งแล้วนะฮะ ไม่เหลือต้นไม้แล้ว เว้ย ต้องรีบออกนะฮะ รีบออกเรือนะ คือเนี่ยฮะ คือสิ่งผมต้องกำลังจะคราฟนะ คือผมเนี่ยจะไม่สามารถบังคับเรือได้ ถ้าไม่มีไอ้ rudder นะ rudder เนี่ยมันต้องใช้ cloth ซึ่ง cloth เนี่ย ผมต้องก็ว่านะ ผมต้องไป craft มาจาก loom อีกทีนะฮะ ซึ่ง loom อีกทีมันก็ <laughs> ซึ่งไอ้ loom เนี่ย เนี่ย ไอ้ loom เห็นไหม loom ไม่ต้อง craft จาก loom แล้วก็ไอ้นี่สี่อันนะฮะ ซึ่งไอ้ loom เนี่ย ปัญหานะ มันไม่ได้ craft ง่ายๆนะท่านผู้ชม อยู่ไหนวะ loom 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 อยู่นี่หรือเปล่า แป๊บนึงนะฮะ นี่ อ่ะ เชือกใช้ไม้หกอันแล้วก็เชือกสี่อันนะ ซึ่งไอ้เชือก ซึ่งไอ้ไม้เนี่ยไม่น่าจะมีปัญหานะ แต่ไอ้เชือกเนี่ยปัญหาใหญ่แล้วฮะ เพราะว่าผมไม่ค่อยจะมีไอ้เนี่ยนะ อี Fabulous Leaf นะฮะ ทำให้ไม่ค่อยมีเชือกนะฮะ ขอโทษสำหรับเสียงน้องผมด้วยนะฮะ ไป อยู่บนน้ำไปถามแม่ นะฮะ
ไม่หาห้อง
ก็รอก่อน นะต้องขออภัยแบบน้องครับพอดีว่าเขาอยากเล่นในแพดมากนะต้องขอโทษด้วยจริงๆผมก็พยายามต้องหามามันเยอะก่อนเนี่ยต้นเนี่ยมีประโยชน์มากต้นยูก้านะฮะ มัน drop ใบไม้เยอะมากนะ ก็ประมาณหกอันกว่าๆนะฮะห้าถึงหกอันต่อหนึ่งต้น แล้วก็มาโตใหม่ก็นานอยู่นะฮะ นี่ผมก็ต้องมาตัดต้นปาล์มก่อน What the fuck ทำไมต้นมันสั้นจังวะ สั้นมาก ตรงนี้ร้อนนะ ตรงนี้ก็มีปลาดาวตัวหนึ่งผมจำได้อย่าไปเหยียบแล้วกันนะฮะ เราต้องตัดต้นไม้ต้นน้อยคอยรักตัวนี้แล้วล่ะ เป็นต้นนี้ค่อนข้างจะสวยงามเลยนะ ผมหิวมาก รอหิวก่อนรอหิวมากแล้วค่อยกินเลชั่นเลยทีเดียวดีกว่า ได้มาแล้ว อึ๊บมา ไม่น่าอะไรเราไม่ใช่นึกว่าหินผมกำลังหาหินอยู่ อันนี้ผมไม่กลัวแมงกะพรุนไม่ใช่แมงกะพรุนเอปลาดาวสีม่วงนะเพราะว่านี่ผมสามารถคราฟยาแอนติโดทได้นะฮะ
ลืมฟักให้น้ำเลย อีกนิดหน่อย
ขอขอโทษลงมาท่านผู้ชมผมต้อง เอ เค นะครับว่าน้องผมน่า
อย่าเรียกอย่างนั้นดิ
ก็กลับมาแล้วท่านผู้ชมขอโทษด้วยนะฮะ หิวมากเลย โอเค ก็ตัดซะ ไอ้ขวานนี้ประโยชน์นะแต่เดี๋ยว เราเอานี่นะเราต้องใช้เนี่ยไปใส่ไอ้เครื่องกรองน้ำด้วยนะฮะ ไม่งั้นโอ้ผมกดผิดอีกแหละ โอเคมีอะไรกินบ้างเนี่ย ไม่มีเลยไม่ได้ทำอะไรไว้ งั้นผมกินเลชั่นเลยแล้วกันเหลือแค่สองอันแหละ เลชั่นนี่ต้องเก็บเอาไว้นะมันเป็น ของฉุกเฉินจริงๆนี่ potato นะ spoil เลยด้วยเราปลูกได้ ปลูกก็น่าจะกินได้แหละฮะมันควรจะกินได้แหละ โอเค ผมต้องเอาน้ำใส่ไปใน coconut flask ด้วยนะฮะ เพื่อเวลาผมไม่มีอะไรจะกินนะ ก็จะเติมมันก็ drop เอาไว้แถวนี้นะฮะ ก็นี่บ้านนะ ใน tutorial บอกให้ผมสร้างบ้านผมก็เลยสร้างบ้านตาม tutorial นะ ซึ่งถามว่าทำไมนี้ผมเอาหลังคาแบบนี้เพราะว่าผมไม่มี ไม่มีไม้พอนะ แล้วก็มันก็เปลืองไม้ด้วยนะ ถ้าจะเอาเป็นหลังคา มาผมจุดไฟก่อนดีกว่า ไหนเราก็จะมืดแล้วนะฮะ ก็มาจุดไฟก่อน เดี๋ยวโรแมนติกกันหน่อย <laughs> อ่า เรียบร้อยฮะ นี่เราสามารถเอาอะไรอัดเข้าไปก็ได้นะ ที่คุณว่ามัน อันนี้มันมีแค่อันเดียวในเกาะ เพราะว่ามันน่าจำเป็นนะ ผมก็ต้องหาขวานก่อน ไม่ใช่ขวานดิ หาฮู เออเขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่า จอก ไม่ใช่จอก จอบ เออ จอบ นั่นเรียกว่าจอบนะ อยู่ไหนก็ไม่รู้ ผมวางไว้แถวนั้นแหละ อ๋อ นี่ผมมีไฟฉายด้วยนะ นี่ ได้มาจากกล่องแถวเรือ
แม่ไม่กินแล้วเหรอคะ
ได้มาจากกล่องแถวเรือนะฮะ ก็มีสองอันนะผมจำได้ แต่มันลบกันไปแล้วแถวนี้ อยู่ไหนวะ เดี๋ยว ฮัลโหล เฮ้ย อะไรใต้นั้นหรือเปล่า นี่ไงเจอแล้ว อืม เราสามารถเคลียร์ได้นะ นี่เคลียร์ อืม หายไปแล้วนะ หยิบอันนี้นะ แล้วก็ โอเค เรา plant spoiled potato ไปนะ มัน plant แต่ความความจริงมันควรจะ plant ได้นะ ไอของเน่า นี่ก็ปลาเก็บไว้อย่างเยอะเลยนะฮะ ไม่เน่านะ ปลาไม่เน่านะ ปลาผมไม่เคยเห็นมันเน่านะ ผมเก็บไว้ตั้งนานก็ไม่เน่านะ ผมเอาปลามาย่างกินดีกว่า ต้องทำอาหารเก็บไว้เยอะๆหน่อยนะฮะ
Oh, gross.
อ่ะ มันก็ไม่ได้เน่านี่ โอเค โอเค ผมต้องสร้างรูมนะ ซึ่งก่อนนะผมต้องหยิบใบไม้มาเยอะนะ เยอะมาก เดี๋ยวอาจจะไม่เหลือแล้วฮะ กี่อันเนี่ย ผมมีสิบหกอันนะฮะ แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกก็พอดีเลย อันนี้นี่นี่สปอยเลตนะ นี่มันก็เน่าไปแล้วนะฮะ เอาไปเป็นอาหารให้กับต้นไม้แล้วกัน <sighs> คือถ้าผมแพ้มันไม่ดิฟไปไกลมันมันไม่ลอยไปไกลผมก็คงจะอยู่รอดแล้วล่ะแต่ถ้าว่ามันโชคไม่เข้าข้างไงแพมันบินไปนอกโลกเลยนะฮะ อืม สอง สาม เฮ้ยเฮ้ยอันสุดท้ายสี่โอพอด้วยโอ้เหลืออีกอัน เหลืออันเดียว โอ้ เพลีย ดื่มน้ำ อาหารครบทุกอย่างอร่อยดีนะ ผม เดี๋ยวเราก็ไปเกาะอื่นแหละ ความตั้งที่ควรจะเดินทางตอนกลางคืนนะเพราะเดินทางตอนเช้าเนี่ย มันจะร้อน ร้อนร้อนจริงๆ ผมผมออกไปแล้วนะฮะเกือบตายนะฮะ เรื่องการไม้แกนไม้หกอันใช่ไหมแล้วก็มีหนึ่งสองสามสี่ห้า ก็หก ครบแล้วนี่สร้างรูไปแล้ว เอาเราเชือกอะ เยอะจริงๆ โอเค ฟังรูไปแล้ววางในบ้านเลยแล้วกันนะ อาใช้เวลาถักถักทอทอนานอยู่ โอเค มันใช้อะไรสร้างผ้าด้วยบ้างนะ ใช้อะไรสร้างผ้าบ้างนะ ใช้ ใบไม้สี่อัน เอาเข้าไปทุกอย่างในโลกมันต้องใช้ใบไม้ ปลาสุกยังจะเอามากิน อาหารเราหิวเร็วเนาะหิวหิวมากเลย หิวได้หิวดี ก็นี่ไง สองอันนะฮะ นี่ก็โคโคนัทมากมาย เอาไปเดินหาไอ้ปาล์ม sapling นะฮะ ไม่งั้น เราก็จะไม่สามารถหาไม้ดินะ นี่มานี่ นี่ฮะแล้วก็ได้ทีละหนึ่งทีละหนึ่งนะ เฮ้ยครบแล้วว้าวก็ได้ออกเรือแล้วนะ จะพากอันเดียวนั้นเราโชคดีนะ ไม่มีอันนึงด้วยของแถม คือต้นปาล์ม sapling ถ้าเราไม่ไปบึ้มมันก่อนนะมันก็จะกลายเป็นต้นปาล์มนะทำให้เราตัดต้นไม้ได้ความจริงเกาะเดียวเนี่ยเราสามารถรอดไปได้เรื่อยๆนะฮะเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ นี่วันสิ้นสุด แต่เราต้องรอมันมันไอ้นี่ แต่ละอย่างมันโตใหม่นะฮะมันถึงจะ มา ถึงเวลาสร้างโคลส เดี๋ยวก่อน อ๋อ อีกสองอันนี้ สอง โอเค มา จะได้ออกเรือไปเกาะอื่นประเทศ อืม nice จบของนี้ไม่จำเป็นนะ เฮ้ย ปูโจโจ โจ โจ ไปไหน
Oh, it's disgusting.
นี่ flare gun นะ ได้มาลองยิงไปแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ
แต่งตัวยังคะลูก แล้วผ้าเช็ดตัวอยู่ไหนคะ
อันนี้ cooked เรียบร้อย เอามากินแล้วกัน นี่ นี่ cooked เลยใช่ไหม น่าจะ cook ไปแล้ว
แล้วเห็นไหมเนี่ยเพลงของน้องเนี่ย
ครับ
อะไร เดี๋ยวมายกมือเลยแทนที่จะช่วยยายนะ เอาไปเก็บที่เก็บ
ขอโทษด้วยจริงๆนะว่าเสียงรบกวน ก็เนี่ยผมมีใบเรือแหละ นี่ ก็เหลือแค่ ครับ ไอ้ ครูสเปียร์ไม่ใช่ ครับ ไอ้สิ่งที่เรียกว่า rudder นะฮะ เราขาดไม้เชือกอีกแล้ว ทุกอย่างมันต้องการเชือก แล้วก็มีเอนชอร์ แต่เราคงไม่ต้องการเอนชอร์หรอกมั้ง ผมว่านะ ก็มีเชือกแล้วก็ไม้สองแท่งนะ ไม้สองแท่งเรามี เราไม่มีเชือกนะ
นี่เคยได้ยินสุภาษิต
โอเค ผมว่าผมได้พอแล้วมั้ง ไม่ ผมมีสองอัน เอาเวอร์อัพเฉยแสดงว่าปลาสุกแล้ว <laughs> ไม่ใช่ปลาที่กุ้ง ออกเดินทางคืนนี้เลยนะ เราจะ save แล้วก็ออกเลย เอากูเปิดดับไฟอีกชิบหาย drop ของอีกโอ ผมค่อนข้างงงกับระบบเกมนี้เนี่ย โอเค ลูมนี่เราก็มีประโยชน์เนี่ย โอเค ครับเชือก โอเค พร้อม ไม้สองแท่ง พร้อม แพ้รีเจนนะ
ไม่ต้องเลยไอ้กัน
โอเค โอ้ได้แล้วในที่สุดเออต้อง hammer อืม hammer อืมมา นี่ ติดนี้ไม่ได้เหรอ อ๋อมีบางอย่างบล็อกอยู่ คือผมเอาลงน้ำใช่ไหม ผมไม่ craft enchant หรอก อืม ไม่โอเค อะไรบล็อกอีกอะ คือแบบต้องให้กู craft enchant ด้วยใช่ไหม ต้องเอาลงไปในเทก็ enchant ไว้ นะผมจะพยายามแล้วกัน เออยกมันตั้งขึ้นมา ตั้ง เออ เพราะมันบล็อกหน้า เออ ได้บางที ไป ขั้นแรกฮะ เอา คืออย่างเงี้ย มัน มันมีประโยชน์นะ คือเราสามารถ ทุกอย่างเก็บไว้ข้างในได้นะ แล้วก็เอาเนี่ย เก็บเข้าไปในตัวได้นะ แล้วก็เอาเนี่ย เนี่ย เก็บเข้าไปในกล่อง อ๋อ เก็บไม่ได้ เก็บได้ โอ้อะไรวะ ก็ นี่ก็จะมีกล่องนะ กล่องก็จะเป็นเหมือนกระเป๋าเป้เอาเอง ซึ่งก่อนอื่นเนี่ย ผมต้องกินอาหารให้อิ่มนะฮะ อิ่มมาละ พกอาหารไปด้วยละกันชิ้นหนึ่ง โอเค แล้วก็ save นะฮะ ไม่ sleep นะฮะ เราออกเดินทางกลางดึกเลย เรือคว่ำยิบ ตอนเช้าเนี่ยมันจะร้อน ว่าไม่เราก็ต้องรีบไปถึงจุดหมายเราก่อนที่มันจะเที่ยงนะฮะ ไม่งั้นเราตาย บอกเลย ไป let's go เราก็เข้าไปตามกระแสน้ำนะ หวังว่านะมันคงไม่มีฉลาม ใช่ไหม ช่วยแล้วไง มาอยู่ในกล่อง เออมาเกยตื้นนี้ก่อน ปึ๊บ เกยตื้นนี้ก่อน เกยตื้นนี้ก่อน โอเค เอากล่องออกจากกล่องแป๊บ อันนี้เอาไปแค่กล่องเดียวก็พอ ไป ไม่ ไปตอนกลางคืนมันมี อาจจะอันตรายแหละฮะ แต่มันก็แบบไม่ได้แย่มากนะ ไป ไปเกาะไหนดี เกาะไหนดูใกล้กว่า โอ้ มันมีฉลามเว้ย มีซากเรือล่ม อืม เอ้ย เงียวนะ โนชาร์ก โนชาร์ก ไม่เอาฉลาม บอกเอาฉลามนะฮะ เพลงก็หล่อนใช้ได้ เอาเพราะกูหล่อนเลยแม่ เกาะข้างหน้าเรามันสุขภาพดีไหมผมรู้สึกว่ามันแปลกๆ เอาไปฉายมาด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นตอนกลางคืน เฮ้ย ถึงแล้ว เฮ้ย อะไรอะ เรือรบเหรอ มันคืออะไร เรือรบเหรอ ถึงแล้ว ไม่ได้แย่เฮ้ย มันมาถึงนี่เลยว่ะปลาฉลาม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ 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 ให้กูขึ้นบกก่อน ให้กูขึ้นบกก่อน ใจเย็น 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 ใจเย็นครับน้องหลาม โอเค เราถึงฝั่งนี้ปลอดภัยก็ดีแหละ โอเค ลากเรือขึ้นบกสิครับ ขึ้นมาเลย ขึ้นบกมาเลย อืม อุดมสมบูรณ์ อู้ต้นใหญ่เลย มีโคโคนัทนะฮะ Pine sapling เอ้ย ต้น pine เหรอ ตัดนี้ได้ไหม Pine sapling มี palm tree มีโคโคนัทนะ สมบูรณ์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันมีสัตว์ป่า ชิปหาย ชิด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  ฮิวฮิวฮิว กลัวตายวะ นี่มันรีเจนไหม มันค่อยๆรีเจน อ๋อไม่ใช่ไม่ได้อะ มางั้นกูทำกูสเปียร์ จำได้มา มา กูได้ละ มาเนี่ย แม่กูจิ้ม เพราะมันโจมตีระยะไกลอือ อือ ไม่ใช่ปลากูไปหาปลาดาวปีม่วงไม่เอาเลย เช็ดเช็ดแล้ววะเช็ดอะไร ตัวคุยเลยวะ ปูรัดก้าปูด็อกเตอร์ไม่ ไปไกลกูเกลียดมึงกูหลอนง่ายอ่า อย่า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  มันตัวใหญ่มากเลยมันคืออะไร มันคืออะไร คืออะไร มันคืออะไร มันคืออะไร มันคืออะไรวะ มันคืออะไร อย่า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  no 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 นั่นแหละติดบั๊กไป ไม่มันคือตัวควยเลยวะ มันคือกุ้งเว้ย เฮ้ยก็ไม่ได้ตายยากนี่หว่า จิ้มไม่เดียวก็ตายละ
Oh, it's disgusting.
วี โอ้ของดีแล้วหมูอ่ะหมูกูหายไปไหน หมูหาย หมูกลับมีชีวิตอีก เอ๊ะมันไม่ใช่หมูอ่ะวันนี้คือหมู อ๋อ นี่ได้มาแล้วฮะ
Ugh.
Inventory เต็ม กินอีก ไม่จบ มันมีงูเว้ย ชิบหายแล้วไงกู ยะ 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 โอ้
That doesn't look good.
ย กูติดพิษอีก กูใช้ไงอะ F ใช้ไงกูติดพิษอี ต้องกลับไปที่เกาะหลักเพื่อ โอ้คุย ได้เดี๋ยวกูกลับมา กูเตรียมตัวให้พร้อม แล้วกูจะกลับมาแก้แค้น ชิบหาย เฮ้ยเอ้ยมันช้าลง รอกูด้วย เรียบร้อยครับไปแล้วกู กูลืมไอ้เหี้ยกูไม่โง่ไอ้บัตร ไม่เอา ไม่เอา อย่า เฮ้ยมันเช้าแล้วมันเช้าแล้ว ไม่ปลาตาหมด โอ้ยเฮีย กูต้องว่ายตามแพนี้ไปถึงไหนวะ แล้วมัน recharge ทีแม่งแบบต้อง recharge เต็มเลยนะ ลมมันใจหน่อย ใจกูกลับไปหาแพรแฟนรักกูหน่อย ไม่ฟ้าไว้มันดีแล้วเนี่ย มึงจะพากูมาดูแคริเออร์เนี่ย นั่นไงเย็ดแม่ นะแล้วคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ